ช่วงนี้จะเป็นคลิปลำโพงซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้กำลังบ้าลำโพงนะครับ วันนี้ มีอะไรมาให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็คือ AIWA นะครับ AIWA Enigma นะครับ ชื่อรุ่นของเขา ตัวนี้เป็น ท็อปแล้วนะครับ ตัวท็อปที่ มีขาย ที่เมืองไทยเรานะครับ ตัวนี้ศูนย์ไทยนะครับ AIWA ประเทศไทย ถ้าจะเป็นตัวเมืองนอกน่าจะมีตัวใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ตัวนี้คือ ท็อปสุดๆแล้ว ผมบอกเลยว่าเสียงอย่างโหดนะครับ ตัวเนี้ย หลังจากที่ผมได้ฟังพวก JBL อะไรพวกนี้มา Fender อะไรอย่างเงี้ย พอมาเจอตัวเนี้ยนะครับ แล้วด้วย AIWA เนี่ย หลายคน วัย 30 เนี่ยน่าจะรู้ 30 บวกเนี่ย เพราะว่าเมื่อก่อนก็จะเป็นแบรนด์เกี่ยวกับพวกซาเบลพวกอะไรเนี่ย เครื่องเล่น พวกพา เป็นพวกซาเบลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมข้ามตรงนั้นไป เพราะว่าตอนเนี้ย AIWA ก็คือเป็นของญี่ปุ่นนะครับ ทีนี้เขาก็มา ทำเป็นตัวนี้ออกมาใหม่นะครับ นี่เพิ่งก็หายไปนานแล้วเนาะ AIWA บอกเลยครับว่าข้างในเนี่ย อย่างพรีเมียมเลยงานของเขาเนี่ย ราคาตัวนี้นะครับ ราคาจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณ 9,990 บาทนะครับ แต่ตัวนี้ผมได้มา เป็นช่วงโปรนะครับ เดี๋ยวผมมีลิงก์ให้ มาดูกันเลยข้างใน คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าบอกเลยว่า AIWA ตัวเนี้ยเป็นงานพรีเมียมมากเลยนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เห็นเลย ไมโครโฟนนะครับ เดี๋ยวเอามารีวิวทีหลังนะครับ งานสุดยอดมากนะครับ อันนี้สุดๆ นี่นะครับ พวกอะแดปเตอร์ คือตรงนี้ชอบมากเลยนะครับเนี่ยโอ้โหแบบมีไมค์ให้ด้วย ไมค์ wireless นะครับ เดี๋ยวผมจะยกออกมาแล้วกัน ครับออกมาแล้วครับ ตอนนี้ ตัวจริงผมบอกเลยนะครับว่าโคตรสวยเลยนะครับ งานอย่างเนียนเลยนะครับ แบรนด์ญี่ปุ่นนะครับนี่ ผมว่านี่ กล้าท้าชนแบรนด์อังกฤษ แบรนด์อเมริกาได้เลยนะครับ นี่นะครับงานการแบบดูนะครับ ไม่มีแบบเขาเรียกว่าแบบ ตำหนิไม่มีอะไรเลยเนี่ยแบบเขาเรียกว่าไง โอ้ว่าปานีตมากนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาพูดถึงข้อมูลตัวนี้กันนะครับ AIWA ตัวนี้เนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยจุดเด่นของเขาเลยนะครับ ก็คือ วัตต์ที่สูงนะครับ 120 วัตต์นะครับ ถ้าเราไปเทียบกับพวกJBL พวก อะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นเกือบจะเทียบกับพวก Party Box นะครับ แล้วก็ไอ้พวก On the Go อะไรพวกเนี้ยนี่แล้วดอกลำโพงนะครับ นี่นะครับ เยอะมากเลยนะครับ นี่ tweeter นะถ้ามองเห็นนะครับ tweeter 2ดอก แล้วก็ซับวูเฟอร์แล้วก็ดอกกลางอีกอิสระเลยนะครับ และจุดเด่นของเขานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมพามาดูที่กล่องเลยแล้วกัน นี่นะครับ ปรับ EQ โคตรเยอะEQ ตรงเนี้ยสามอันเนี้ยสี่อันเนี้ยก็จะเป็นการเล่นเพลงนะครับ ส่วนอีกสี่อันนี้ก็คือจะเป็นพวกไมค์กับกีตาร์ มาดูข้อมูลกัน ตัวนี้นะครับเป็นบลูทูธ 5.0 ตรงนี้ข้าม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 เบอร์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  แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ นี่โคตรเด่นเลย อันเนี้ยเนื่องจากวัตต์มันสูงนะครับ ตัวเนี้ยแบตเตอรี่นี่ให้มาแบบเยอะกว่า Boombox อีกนะครับ Boombox 2นี่ ให้มา 22,500 นี่ ครับเวลาชาร์จก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เปิดเนี่ย ได้ 6-8 ชั่วโมงนะครับ ก็ไม่ได้เปิดสุดนะก็ตรงนี้เข้าใจนะครับ ตรงนี้ผ่านไป ครับนี่นะครับ 120 วัตต์แท้เลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับแบตเตอรี่ตรงนี้ ก็มีไมโครโฟน แถมให้นะครับ เป็น wireless เดี๋ยวให้ดูไมค์กันนะครับแบบโอ้โหแบบโคตรเทพอ่ะแบบมันพรีเมียมมากอ่ะ แล้วก็จุดเด่นนะครับของเจ้าตัว AIWA Enigma ตัวนี้นะครับ ก็คือมันสามารถ ร้องคาราโอเกะได้เลยนะครับ เป็นเพลงปกติ เขาจะมีโปรแกรมข้างในตัวของเขานะครับ เนี่ยคือกดตรงเนี้ย แล้วเสียงคนร้องนะมันจะเบาลงนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายๆเรามาลองกันนะครับ เนี่ยคือกดตัวเนี้ย เราก็สามารถร้องคาราโอเกะได้เลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูไมค์กันก่อนนะครับ ผมบอกเลยว่าไมค์เนี่ยแบบ โคตรหรูอ่ะ อันนี้นะครับไมค์ นี่นะครับด้านในให้มา2ตัวนะครับไมค์ ก็ มีรีโมทให้ด้วยนะครับ ไมค์นี่ก็เป็น แบตเตอรี่นะครับชาร์จได้เหมือนกันอันนี้รีโมท นะครับ ตรงนี้ ออกไปไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกครับรีโมท ตัวนี้เป็นสายชาร์จนะครับเป็น Type C สายชาร์จไมค์นะครับตัวนี้ให้มาตัวเดียว ก็คู่มือ ได้รับประกันนะครับเดี๋ยวมาดูไมค์ จะได้ test ไมค์กันด้วยนะครับ นี่นะครับไมค์ นี่เป็นแบบชาร์จนะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์บอกโอ้โหแบบล้ำมากเลย นะครับผมจะกดเปิดให้ดู กดแชร์นะครับ นี่ครับมีเปอร์เซ็นต์บอก ว่าแบตเตอรี่ของไมค์เหลือเท่าไหร่นะครับ นี่ คือไม่ได้ใช้ถ่านแล้วก็ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็ด้านหลังก็จะมีเดี๋ยวให้ดู ว่าไม่ใช่ใช้แค่ไมค์ไว้อย่างเดียวนะครับ ด้านหลังก็จะมีUSB มี รูเสียบกีตาร์แล้วก็ไมค์สายนะครับแล้วก็เป็นที่ชาร์จแล้วก็ใส่เมม USB AUX Line มีครบหมดนะครับตัวนี้สามารถ เชื่อมต่อแบบอิสระได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นบลูทูธแล้วก็ไมค์ตรงนี้แล้วก็เสียบกีตาร์อีกแล้วก็เสียบไมค์อีกหรือว่าไปเสียบเครื่องเปียโนอะไรแบบ คีย์บอร์ดได้หมดนะครับแยกเสียงกันอิสระได้ถึง4อย่างนะครับ จุดเด่นที่ผมจะบอกอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือตรงนี้นะครับมันมีหน้าจอแสดงผล เป็นแบตเตอรี่แล้วก็หลายอย่างโหมดหลายอย่างนะครับอยู่ตรงนี้เลย จะให้ดูนะครับ อย่างเช่นนี่โหมดบลูทูธก็จะอยู่เล็กๆนี้นะครับเนี่ยด้านล่างก็จะมีอีกนะครับมีจอแบบเทาๆอยู่ถ้าเรากดอย่างเรากดเป็นตัวนี้ก็คือตัดเสียงดนตรีนะครับ อันนี้ต้องเปิดเพลงหรือเปล่าใช่ใช่ใช่นี่ต้องเปิดเพลงนะครับ อันนี้ต้องนี่นะครับนี่ก็เป็นเลือก sound ได้ตรงนี้ ปุ่มเลือก sound นะครับแล้วก็ ตัวเร่งเสียงนะครับเป็นดิจิตอลนะครับขึ้นได้30จะแยกอิสระกับโทรศัพท์เลยนะครับถ้าเรา เปิดตรงนี้สุดเราก็เปิดในโทรศัพท์บลูทูธก็นิดเดียว มันจะแยกกันจะไม่เหมือนพวกเป็นของแบรนด์อื่นนะครับ ก็คือตรงนี้จะตายตัว เราจะเปิดไว้เท่าไหร่เราเปิดโทรศัพท์สุดแล้วเรามาเปิดตรงนี้ได้อีก ก็คือแยกกันนะครับ ก็เดี๋ยวผม test ไมค์ ให้ดูก่อนนะครับ
Test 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 ฮัลโหล1 2 3 1 2 3 test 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 1 2 1 2 ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เสียงใช้ได้นะครับ ก็ปรับ เดี๋ยวเราปรับแต่งตัวใหม่ได้อีกนะครับ
โอเคครับเมื่อกี้ผมเดิน ไปค่อนข้างไกลนะครับ เสียงไมค์ใช้ได้เลย นะครับตรงนี้ก็ปรับ ไมค์ได้อีกปรับเสียงใสเสียงอะไรได้หมดนะครับ โอเคแล้ว ต่อไปเราจะมาดูโหมด ที่ผมบอกนะครับว่า มันตัดเสียงร้องได้ ตัดไม่ได้ 100% นะครับแต่ว่า เสียงคนร้องเนี่ยจะเบาลงนะครับ เอาละครับก่อนอื่นที่ผมจะเปิดเพลงเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์ไหมถ้าติดลิขสิทธิ์เนี่ยเพลงมันก็จะหายไปนะครับเขาจะตัดเสียงออกเดี๋ยวผมจะลองเพลงนี้แล้วกัน ผมจะเปิด บลูทูธ มือถือไว้เต็มนะครับส่วนเจ้าเครื่องเนี่ยผมจะค่อยๆเร่งเอา นะครับมันจะเร่งได้30นะครับผมจะเปิดบลูทูธสุดส่วนเบสอ่ะผมจะ เปิดไว้ เบสเนี่ยนะครับมันจะ มีบอกนะครับว่ามีถึง 0.6 แล้วก็ลบถึง 6 บวกอีก 6 นะครับ ผมจะเปิดแค่ ตรงกลางเลยนะครับ 00 ส่วนแหลมผมจะเปิด 7 เลย เบสอย่างโหดเลย ผมต้องเบาหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าเปิดหนักอะ มือถืออัดแล้วมันแตกครับ จะปิดเสียงให้ดูนะครับ นี่ครับโหมดคาราโอเกะ โอเค ก็ไม่ถือกับ 100% นะครับแต่ว่ามันก็ใช้ได้เลยแหละเราไม่ต้องแบบไปหาเพลงที่มันเป็นคาราโอเกะอยู่แล้วมาร้องนะครับก็ใช้เพลงทั่วไปนี่แหละแต่เสียง sound มันจะเบาลงนิดนึงนะครับเสียงเครื่องดนตรีแล้วก็บางอย่างมันก็ drop ไปหน่อยนึงแต่ถือว่าก็ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับ ต่อไปก็ เดี๋ยวลองฟังเพลงกันยาวๆนะครับถ้าเพลงไหนติดลิขสิทธิ์ก็อย่างที่บอกนะครับก็ให้กดข้ามไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังหลายๆเพลงนะครับ